นี่คือหน้าหลักของเว็บไซต์ Give for Child นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โดยการล็อกอินผ่าน LINE นะครับ อันนี้ก็เลือกสแกน QR code เพื่อล็อกอินนะครับ กดอนุญาต เราก็จะสามารถเข้าสู่ หน้าหลักของเว็บไซต์ Give for Child แล้วนะครับ ในหน้าหลักเราก็จะมีการแนะนำเว็บไซต์ มี กิจกรรมให้เลือก แล้วก็ สามารถขึ้นไป เลือกตรงแถบข้างบนเพื่อเลือกกิจกรรม มีกิจกรรมขณะนี้แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะมาถึงนะครับ ถ้าเราสนใจกิจกรรมไหนเราก็กดเข้าไปดู รายละเอียด ข้างในได้ แล้วเราก็กดยืนยันการเข้าร่วมเมื่อเราแน่ใจว่าเราจะเข้ากิจกรรมนี้แล้ว กิจกรรมนั้นจะไปอยู่ในหน้ารายการเข้าร่วมนะครับ จองกิจกรรม เราสามารถเลือกมูลนิธิได้ว่าเราจะทำที่มูลนิธิไหน ประเภทอะไร แล้วก็ตัวเลือกของประเภทที่เราเลือก กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ติดต่อวันที่เราจะทำกิจกรรมนั้น แล้วก็รายละเอียดเล็กน้อยเพื่อให้ทางมูลนิธิทราบ ต่อมาก็ เลือกช่วงเวลานะครับ มีเช้าบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นครับ เมื่อมั่นใจแล้วก็กด ยืนยันการจอง แล้วก็จะไปอยู่ในหน้าของ รายการเข้าร่วมนะครับ ต่อมา การบริจาคนะครับ อ่านแบบฟอร์ม แล้วก็กด เข้ามาในหน้าของการบริจาคได้เลย เลือกมูลนิธิ กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ วันที่ เวลาด้วยนะครับ แล้วก็สถานที่ครับ แล้วก็รายละเอียดว่าเรามีของอะไรบ้างที่จะบริจาคนะครับ ถ้าแน่ใจแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ พอกดยืนยันก็จะมาอยู่ในหน้ารายการเข้าร่วมนะครับ หน้ารายการเข้าร่วมก็จะมี 3 แท็บให้ดู ต่อมาเป็นหน้าโปรไฟล์นะครับ หน้าโปรไฟล์ก็จะบอกว่ากิจกรรมที่เราเคยทำไปแล้ว แล้วก็ มีการบริจาคการจองรวมถึงประวัติที่เคยทำว่ามีทำกี่ครั้งบ้าง อันนี้จะเป็นหน้าล็อกอินของทางแอดมินนะครับ อันนี้ก็คือมูลนิธิทั้งหมดของเว็บไซต์ครับ สามารถกดเพิ่มพิมพ์ชื่อมูลนิธิ แล้วก็ถ้ามีเว็บไซต์ก็สามารถใส่ลิงก์ URL ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ที่อยู่ เลือกรูปภาพมูลนิธินะครับ แล้วก็กดยืนยัน จะมีมูลนิธิเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้างล่างอันนี้จะเป็นไฟล์ JSON นะครับ เพื่อเอาไปใส่ Dialogflow เพื่อเพิ่มมูลนิธิใน Line Chatbot ได้ครับ ต่อมาจะเป็นผู้จัดการมูลนิธินะครับ เมื่อกี้เราสร้างมูลนิธิขึ้นมาแล้ว เราก็จะสร้าง ผู้จัดการของมูลนิธินั้นมา เลือกมูลนิธิที่เราสร้างใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เข้าร่วมครับ อันนี้จะเป็นหน้าของกิจกรรมครับ ซึ่งกิจกรรมอันนี้ สามารถกดสร้างได้เลยครับ เลือกรูปกิจกรรม กรอกชื่อกิจกรรมครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ แล้วก็วันที่เริ่มกิจกรรมครับ วันที่จบกิจกรรมครับ แล้วก็จำนวนคนที่ร่วมกิจกรรมนี้ครับ กรอกสถานที่ ว่าทำกิจกรรมที่ไหน แล้วก็กรอกรายละเอียด แล้วก็กดยืนยันครับ เราสามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเรา สร้าง มาเบอร์โทรศัพท์ผิด แล้วก็แก้ไขเบอร์โทรศัพท์ใหม่ แล้วก็ยืนยันการแก้ไขครับ แล้วก็สามารถลบกิจกรรมที่เราไม่ต้องการได้ครับ อันนี้คือคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เมื่อเขาร่วมกิจกรรมกับเราเสร็จแล้ว หรือว่า ก่อนจะไปเราก็ส่งอีเมลแจ้งเตือนก่อน แล้วถ้าเขาไปเสร็จแล้วมาจริงๆก็กด ดำเนินการสำเร็จ การ จองก็เช่นกันนะครับ สามารถส่งอีเมลได้ แล้วก็ ถ้าเขามาแล้วก็กดดำเนินการสำเร็จ อันนี้จะเป็น sub admin นะครับ ของมูลนิธินั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ สามารถกดเข้าไปเพิ่ม ประเภทที่จะ จองทำในกิจกรรมของมูลนิธิ เช่น ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็กดยืนยัน เพิ่มตัวเลือกเพิ่มเติม เช่นแบบทำความสะอาดภายนอก อีกตัวเลือกหนึ่งก็จะเป็น ทำความสะอาดภายในอาคารครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อผู้จัดการแอดมินนะครับ การจองเราสามารถดูได้นะครับว่าสมมุติเขาจอง เลี้ยงอาหารเด็กมาว่าโอนเงินหรือยังก็ดูเป็นรูป ถ้าโอนเงินแล้ว ก็กดดำเนินการสำเร็จได้ครับ